ก็ <coughs> เป็นการกำลัง เข้าแบบนะครับ เข้าแบบเทคานนะครับผม ก็เป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับ เทคานเสร็จก็จบนะครับผมหลังนี้ ก็ กำลังตี ที่กั้นแบบนะครับผม
คานเก่าบ่ คานเก่า
คานเก่าหนาๆเลย หนาใหญ่พร้อม
หนา 30 โอ้ ตอกบ่เข้าเลยบ่นะ
ก็ผสมปูนแล้วนะครับผม เป็นปูนผสมเองนะ ก็จะผสมแล้วก็เทไปเรื่อยๆนะครับผม ด้านหน้าก็โอเคนะครับ พร้อมเทแล้วนะครับผม ทีมงานก็ จะประกอบไปเรื่อยนะครับผม คนเทก็เทไปเรื่อยนะครับ ก็พรุ่งนี้น่าจะได้ส่งงานนะครับผม ก็จะย้ายหน้างานไปที่สารคามนะครับพรุ่งนี้
ลองมั้ง ลองอยู่ ลองมั้ง
สร้างบอล
ว่าจังได
แอกรอกันนะ นี่
ออกกล้อง ออกกล้อง FC FC เดี๋ยว FC ก่อน
ก็เดี๋ยวอัปเดตหน้างานนะครับผมไปเรื่อยนะครับ ก็เทใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ สี่ช่องนะครับผม ก็ผสมไปเรื่อยนะครับผม มีกะเดียวนะครับ
มันก็หาเป็นปังนี่แหละ
ก็บ่ายโมงพอดีนะครับผม เสร็จน่าจะบ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ ก็จะเสร็จนะครับ ก็สนใจติดต่องานได้นะครับผม 0930631167 ครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมด้านบน ตัวเสริมนะครับผม เหล็กเดิมเป็นเหล็กขาวนะครับผมเป็นเหล็กอ่อนนะครับไม่แข็งนะครับ เดี๋ยวรอรับชมตอนเสร็จเลยนะครับผม ก็เป็นการเทปูนเสร็จแล้วนะครับผมเทคานหน้าดินนะครับผมเทเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือเสริมเหล็กนะครับผมเสริมเหล็ก ตัวยื่นด้านหลังนะครับนิดเดียวนะครับผมก็เป็นการเสร็จงานนะครับผม พรุ่งนี้ก็แกะแบบส่งงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ต่อไปก็เป็นของ ช่างต่อเติมนะครับผมเข้ามาทำนะครับ ก็เหลือเก็บหัวเสาเล็กน้อยนะครับผมตรงเป็นช่องนะครับ ก็ต้องเก็บงานให้ละเอียดนะครับผม ก็ใครสนใจติดต่องานนะครับผม 0930631167 นะครับ เสร็จหลังนี้นะผมรอติดตามชมที่สารคามนะครับ ไปทุบผนังนะครับผมทุบผนังไว้นะครับ แล้วก็ต่อบ้านปูนนะครับผม บ้านปูนที่101นะครับ เป็น6ห้องนะครับผม2ชั้นนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตตอนเสร็จงานนะครับผมให้ดูอีกครั้งนะครับ รอติดตามชมนะครับผม ก็เป็นการส่งงานนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เทคาน ก็เก็บรายละเอียดนะครับผมตักดินเข้านะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ว่าจะถ่ายส่งงานพรุ่งนี้นะผมก็เลยถ่ายวันนี้ จบเลยนะพรุ่งนี้ก็ เข้างานที่สารคามนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ ส่งงานตรงนี้เลยนะครับ เก็บ ให้เรียบร้อยนะครับผมทุกอย่างนะครับ สวยนะครับผม หลังนี้ก็40,000นิดๆนะครับ พร้อม ทุกอย่าง ก็สามารถติดต่อได้นะผม 0930631167 นะครับผม ID Line ก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม รับงานทั่วไทยนะครับ จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนเป็นโบสถ์เป็นศาลาเป็นกำแพงนะครับผม สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ ก็สามารถดีดย้ายได้หมดนะครับผม นี่จะเป็น ก็รับงานทั่วไทยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็ประมาณนะครับนี้นะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปหน้านะครับ
เทปูนได้มันดีบ่ล่ะตึกโอ้